ตึกแถวร้างไม่ได้ตาย แค่เปลี่ยนบทบาท ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ศรัญญาเห็นตึกแถวจำนวนมาก ยืนเงียบอยู่ริมถนน ไม่ใช่เพราะทำเลไม่ดี แต่เพราะโลกเปลี่ยนเร็ว เกินกว่าการค้าขายแบบเดิมจะอยู่รอดได้ สมัยก่อน ร้านต้องมีหน้าร้าน ต้องมีที่จอดรถ ต้องรอลูกค้าเดินเข้า แต่วันนี้ลูกค้าไม่ได้เดินมาเข้าอีกแล้ว ลูกค้ากดสั่งจากหน้าจอ ตึกแถวจำนวนมากจึงถูกทิ้งร้าง ทั้งที่จริงแล้วมันยังมีคุณค่า เพียงแค่ต้องเปลี่ยนวิธีคิด ธุรกิจที่ไม่ต้องง้อลูกค้าเดินเข้า ศรัญญาขอเรียกธุรกิจกลุ่มนี้ว่า ธุรกิจไมโครฮับและการขนส่งระยะสุดท้าย เป็นธุรกิจที่ใช้ตึกแถวเป็นจุดกระจายสินค้า ไม่ใช่ร้านค้าหน้าบ้าน คลังสินค้าและครัวกลางเพื่อ เดลิเวอรี่ ตึกแถวสามารถเปลี่ยนเป็นคลังสินค้าขนาดเล็ก ครัวกลางสำหรับทำอาหารส่ง อยู่ใกล้ชุมชนในรัศมีไม่กี่กิโลเมตร ยิ่งติดถนนใหญ่ ยิ่งได้เปรียบ เพราะรถเข้าออกง่าย ไรเดอร์หาเจอเร็ว ไม่มีหน้าร้านก็ขายได้ ขอแค่อยู่ถูกที่ จุดรับส่งพัสดุในเมืองที่คนเดินเท้า ใช้รถไฟฟ้า ตึกแถวกลายเป็นจุดแวะระหว่างทาง คนทำงานแวะส่งของก่อนกลับบ้าน แม่ค้าออนไลน์เอาของมาฝาก บริษัทขนส่งรายย่อย ใช้เป็นจุดพักพัสดุ ไม่ต้องมีที่จอดรถเยอะ ขอแค่คนเดินผ่านจริง ห้องเก็บของให้เช่า ตึกแถวหลายคูหา สามารถดัดแปลงเป็นห้องเก็บของให้เช่าขนาดเล็ก เหมาะกับคนอยู่คอนโด ร้านค้าออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้าในย่านเดียวกัน ลูกค้าขนของมาฝากครั้งเดียว แล้วเช่ายาว รายได้สม่ำเสมอ ดูแลง่าย บทสรุปในมุมของศรัญญา ตึกแถวร้างไม่ได้ล้มเหลวเพราะทำเล แต่ล้มเหลวเพราะถูกบังคับให้เล่นเกมแบบเดิม ในโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนคำถามจากจะขายอะไรหน้าร้านดี เป็นทำเลนี้ช่วยระบบหลังบ้านของเมืองได้อย่างไร ตึกแถวที่เงียบเหงา อาจกลายเป็นหัวใจเล็กๆของเมืองยุคใหม่ เพราะในยุคนี้ผู้ชนะไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าฉาก แต่อยู่ในตำแหน่งที่โลกต้องใช้จริง